สวัสดีครับผมเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเทคนิคลอกสีอีกแบบนึงนะครับ ใน สีบางนะครับสำหรับสีบางแล้วก็ในซอกในมุมที่เรา จำเป็นต้องลอกนะครับ ใช้วิธีไหนนะครับ ตอนนี้ก็ให้คำน้อยนะครับ เป็นคนลอกอยู่ นี่ครับผมใช้แก๊สแล้วก็แปรงทองเหลืองนะครับลนสีแค่ให้อ่อนนุ่ม แบบนี้นะครับ แล้วก็ขูด นะครับ สีที่บางนะครับ ในซอกนะครับ แปรงนะครับ สามารถจะชอนชัยเข้าไปข้างในได้ ทำให้เหล็กสะอาดเลย นะครับขูดอีกทีนึงพอก่อน เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ได้ผิวเหล็กที่สะอาด ตามซอกตามมุมอะไรเงี้ย ก็ทำความสะอาดได้ดีด้วยแปรงนะครับ แบบเนี้ยเราทำความสะอาดยาก นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่ลอก มิล่าอยู่นะครับ นะครับ จะได้เห็นว่าตรงนี้สะอาดดีเลย เราก็ใช้เทคนิคแบบเมื่อกี้นะครับ ในนี้ก็สะอาดดี ตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผมก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ โอเคครับผมช่างหนุ่มกับคำน้อยสวัสดีครับ